กราบสวัสดีครับทุกคนทุกท่านกลับมาพบกับผมอีกแล้วเช่นเคย วันนี้ผมจะ ต่อจากคลิปที่ผมลงดอยคาคราวก่อนที่ผมลงไปก่อนหน้านะ ที่ลงเร็วๆนะผมขอแก้มือครับ ตรงนี้ก่อนถึงห้วยยะอูนะครับ ตรงนี้จะเป็นเขายาวครับ ช่วงนี้เขายาว ผมเลยไม่กล้าจะเสี่ยงก็เลยต้อง ขับช้าๆครับ แก้มือครับ มีโอกาสแก้มือก็เลยต้องแก้มือหน่อยต้องค่อยๆหลอยลงไปครับ ผมจะช็อประดับ3นะครับ เพื่อให้รถชะลอตัวได้ช้าที่สุดค่อยๆคลานลงไปครับ คลิปวิดีโอจะนานหน่อยครับ เพราะว่า ทางมันยาวแล้วเราก็ต้อง ช้าไง รถเรามันช้าเราก็ต้องค่อยๆไปครับ อันนี้คลิปนี้ ผมมาแม่สอดนี่ก่อนที่ รถที่เกิดอุบัติเหตุก่อนถึงห้วยยะอูน่ะ ที่เกิดอุบัติเหตุน่ะ ผมลงไปแค่ประมาณ วันหนึ่งมั้ง แล้วก็เกิดอุบัติเหตุก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับ ไม่ต้องรีบครับ ค่อยๆไปครับทุกคน เพราะว่าเขาแม่สอดเนี่ยมันดูเหมือนจะไม่ชันไม่สูง แต่มันเหมือนมันหลอกตาครับทุกคน มันเหมือนก็แบบ จะพ้นไม่พ้นอะไรอย่างเงี้ยแบบ ไม่น่ากลัวมากอะไรเงี้ยเวลาช่วงโค้งว่าเอาอยู่เอาอยู่พอถึงเวลาแล้วมันไม่อยู่จริงๆครับ เพราะเนี่ยที่ผมลงมาเนี่ย ตรงนี้จากตั้งแต่ดอยคาลงมาเนี่ย มันคือว่ามันส่งอย่างเดียวเลยนะครับ เนี่ย มันไหลอย่างเดียวเลยนะ ถ้าเกิดไม่ชะลอเนี่ยไม่แตะเบรกไม่อะไรเนี่ย ยาวเลยนะครับ เนี่ย ตอนผมมาเที่ยวแรกเนี่ย ครั้งแรกในชีวิตเลยที่มา โอ้เกือบตายนะเนี่ย เกือบพาลูกมาตายนะ น่ากลัวครับ มันส่งยาวยาวยาวลงไปเลยไง เราก็ต้องใจเย็นๆครับ ไม่ต้องรีบ มันเกิดอุบัติเหตุแล้วมันไม่คุ้มครับ เนี่ยครับ ค่อยๆลงลงช้าๆไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย ไม่ต้องรีบครับ อันตราย บรรยากาศก็สวยอยู่ครับ ตอนนี้ก็ยังน่ากลัว ขนาด เมื่อก่อนนี้เลนสวนนะ เลนสวนนี่ถือว่าสุดแล้วนะ สุดยอดแล้วเวลาแบบลงเขาแต่คือว่า เลนสวนเนี่ยคือถ้าคันหน้าช้ามันก็ต้องช้าตามกันหมดใช่ไหมแต่อันนี้พอเลนมันกว้างปุ๊บถนนมันกว้างปุ๊บทีเนี้ยต่างคนต่างเร็วเลยทีเนี้ยไหลกันไป ไม่มีใครยอมใครล่ะ ริ้วริ้วลงไป ไม่ต้องรีบครับ ผมมา เสียวหลายรอบเลย ต้องค่อยๆไปครับ มาผมก็ไม่ค่อยลงเร็วหรอก มีวันนั้นแหละที่ลง ดอยคาที่ลงเร็วๆเนี่ยแหละ ทุกทีผมก็มาเนี่ยประมาณเนี้ยครับ ใครตามหลังผมมาก็ไปก่อนได้เลยนะครับ ไม่ต้องรีบ ใจเย็นๆครับ อันนี้ก็จะมีรถที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย ลงมาอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ข้ามไปทางขวามือเนี่ยปีนเกาะกลางไปเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมรถจอดอยู่ข้างหน้าน่ะ ยังไม่มีใครมายกเจ้าของให้มาเอาเลย นั่นน่ะ จอดอยู่เนี่ยแหละอยู่ในดีแล้วไม่ตกเขาน่ะไม่รู้บนเขาเขาเป็นอะไรมากหรือเปล่า เดินทางปลอดภัยครับระมัดระวังไม่ว่าทางไหน เราเคยไปชำนาญหรือไม่ชำนาญก็ไม่ต้องไปรีบครับ นี่ก็ ถ่ายให้ทุกคนทุกท่านได้ดูครับ แล้วก็สวัสดีทักทายคนที่เข้ามาชมใหม่ด้วยนะครับขอ ฝากช่อง ของผมไว้ในอ้อมกอดด้วยนะครับ <laughs> ขอบคุณ FC ที่ติดตามผมก่อนหน้านะครับทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมขอขอบคุณจริงๆครับด้วยใจ อันนี้ก็จะเป็นช่วงก่อนถึง ทางลงฉุกเฉินนะครับที่เขามีทางฉุกเฉินไว้ให้แบบสำหรับรถที่เบรกแตกหรือว่าเกิดปัญหาอะไรขัดข้องสักอย่างก็ ขึ้นทางฉุกเฉินไปได้เลยครับเนี่ยเขาจะมีป้ายบอก แต่ก็อย่าใช้ดีที่สุดครับ ค่อยๆลงปลอดภัยดีกว่า เพราะผมมานี่ก็ ประมาณ48ตันครับรถที่ผมบรรทุกมา เป็นน้ำมันดีเซลครับ ดีเซล 41,000 ลิตร เอาข้ามไปฝั่ง เพื่อนบ้านเราครับ นอนเป็นอาทิตย์ครับเที่ยวเนี้ย ก็ถ่ายเก็บไว้เอาไว้ให้ทุกคนได้ดูครับ ตรงนี้มันก่อน ถึงห้วยยะอู่นะครับ เนี่ยจะมีทางฉุกเฉินไว้สำหรับรถบรรทุก ที่ขัดข้องก็ ขึ้นได้เลยครับ แต่อย่าเลยนะขึ้นได้นะเอาแค่พอดีนะเลยไปก็ตกเหวคือเก่านะครับ ไม่ต้องรีบดีที่สุดครับใจเย็น อันนี้ก็จะเป็น ช่วงหนึ่งของแม่สอดนะครับ เพราะว่าแม่สอดนี่ ไม่ได้ไกลนะประมาณ70โลนะแต่ใช้เวลาเดินทางนานนะครับสำหรับรถบรรทุก เพราะว่ามันขึ้นเขาและลงเขาไง มันจะใช้เวลาช่วงประมาณเราเนี่ยขับลงช้าๆอย่างเงี้ยมันจะต้องใช้เวลาครับ ที่นี่ก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยนะที่แม่สอดเนี่ย ขนาด จะว่ายังไงอ่ะขนาดเกิดอุบัติเหตุบ่อย ก็ยังเกิดอยู่เพราะว่า ด้วยความประมาทอะเนาะ ประมาทล้วนๆครับผมไม่ได้ว่าผมเก่งหรือว่าอะไรนะแต่แบบว่าเราอย่าชะล่าใจเลยครับขับรถอะ ไม่มีใครอยากให้มันเกิดหรอกเนาะจริงๆน่ะ ทั้งสินค้าทั้งเพื่อนร่วมทางทั้งชีวิตเราคนที่อยู่รอเราข้างหลังเนาะ มันก็ ยังไงล่ะถ้ามันสูญเสียไปแล้วมันเอากลับคืนมาไม่ได้นะทุกคน อันนี้ก็ น่าจะ ไม่แน่ใจรถเปล่าหรือรถหนัก แต่ส่วนมากผมเห็นรถ ตู้คอนเทนเนอร์นะ ส่วนมากจะเป็นพวกกิโน่ยีสุทั้งนั้นเลยนะที่ลงเขาเร็วๆน่ะ ขนาดผมขับวอลโว่ผมยังไม่กล้าเลยนะผมไม่ได้ว่าอันนี้หรอกนะ แบบเราไม่ประมาทดีกว่า เขาขับเร็วหรือผมขับช้าผมก็ไม่รู้นะ <laughs> แต่ผมก็กลัวเนาะตาขาวดีกว่ากระดูกขาวอะเนาะ ว่ากันไป นี่ครับตรงนี้ก็ผมก็ลงมาเรื่อยๆนะ แต่ปกติผมลงมาพอสุดตรงมอฉุกเฉินนี่ผมก็จะปล่อยไหลแล้วนะแต่ผมยังไม่ไหลเพราะว่ารถเขาเยอะไงรถเล็กรถอะไรเยอะผมก็เลยไม่กล้าปล่อยไหลเพราะว่าอะไรเวลาช่วงโค้งถ้ามันเอาไม่อยู่เราสามารถตัดโค้งได้ไงแต่ถ้าเกิดว่ารถเล็กมาเราตัดโค้งไม่ได้นี่ก็ เอาเรื่องเหมือนกันนะทุกคน นี่ผมก็เริ่มไหลละผมเริ่มปล่อยละ ตอนนี้ผมก็เริ่มปล่อยให้ไหลไปละเพราะว่าอะไรเพราะว่าข้างหน้ามันมีเนินไง เราจะต้องส่งตรงนี้ไปเพื่อจะให้มันขึ้นเนินข้างหน้าเรา รถมันจะได้ไม่หนักกำลังเรามากเวลาเราขึ้นอ่ะ
ยัง
ถ้าออโต้อย่างผมอ่ะมันก็สบายไปแต่ถ้าเกิดอย่างพวกพี่ๆเพื่อนๆชาวรถบรรทุกทุกคนอ่ะที่เขาขับ เกียร์ธรรมดาเนาะ มันมีผลนะเวลาเราใส่เกียร์นี่ก็ผมก็ลงเร็วแล้วผมเอาไม่อยู่แล้วเพราะว่าผมจะปล่อยไหลไปส่งขึ้นเนินข้างหน้าไง เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาเปลี่ยนเกียร์เนี่ยมันต้องข้ามเกียร์นะ ตอนผมเอา วอลโว่รุ่นเก่ามาที่เป็นแบบเกียร์ดีดอะ เกียร์ดีด8เกียร์น่ะ นั่นน่ะ พอเกียร์ เนี่ยมันต้องข้ามไปเกียร์หนึ่งอะมันถึงจะได้ถ้าเราไม่ข้ามนะรอบสับไม่ทัน จาก4ทดไป3เราไม่ทด3ครับเราทดลงไป2เลยเพราะว่ามันต้องข้ามเกียร์เพราะว่ารอบมันช่วงจังหวะเราเปลี่ยนปุ๊บรอบขึ้นเขาเนี่ยมันดึงรถเราลงปุ๊บกำลังรถไม่ได้แล้วเราต้องเปลี่ยนข้ามไป เพื่อทดรอบมันอะพูดง่ายๆนี่เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วใครจะอยู่ใครจะไปครับเอาวุ่นวายกันหมดเลยเนี่ยเอาเกือบไปแล้วครับเนี่ย <laughs> เนี่ยดูดิเห็นไหมมันมากันเยอะๆอย่างเงี้ยรถเล็กรถใหญ่อะไม่รู้อะ ไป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  แย่งกันไปอะเนาะ <laughs> ผมก็เกือบแย่เหมือนกันอยู่ว่าแต่เขา เกินปุยมุ้ย นี่นะครับก็ประมาณนี้ครับทุกคนก็ ไม่มีใครเก่งไปกว่าใครครับผมว่านะ เราเอาประสบการณ์เรามาแลกกันดีกว่าเอาความรู้เรามาแลกกันดีกว่าเพื่อจะได้ต่อยอดทักษะของตัวเราและของเพื่อนทุกคน ดีมีประโยชน์มากกว่าใครจะมีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับขอบคุณครับ